จู่ๆแมรี่ก็ลุกขึ้นยืนเหมือนรู้ล่วงหน้าว่ากำลังจะมีอันตราย และมันก็เริ่มเห่าเสียงดังอยู่ในบ้าน เหมือนจะพยายามเตือนให้ทุกคนรีบหนีไป พวกเขาตกใจกับเสียงเห่า แต่ก็ไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร ทันใดนั้นชายชราก็สังเกตเห็นแก้วน้ำสั่น ในวินาทีถัดมาบ้านทั้งหลังก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง พวกเขาจึงรู้ว่าเกิดแผ่นดินไหว แต่ตอนนั้นก็สายเกินไปแล้วที่จะหนี ทุกคนถูกฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพัง โชคดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายถึงชีวิต แต่ก็ไม่มีแรงพอที่จะหนีออกมาได้ สุนัขรู้ว่านายของมันกำลังตกอยู่ในอันตราย มันจึงพยายามช่วยอย่างสุดกำลัง มันดิ้นจนหลุดออกมาแล้วเริ่มขุดดินเพื่อเปิดทาง แม้สองขาหน้าจะบาดเจ็บอย่างหนัก แต่มันก็ไม่ยอมแพ้ เมื่อเห็นแม่พยายามอย่างสุดแรง ลูกสุนัขทั้งสามตัวก็เข้ามาช่วยขุดด้วย แต่ไม่นานแมรี่ก็รู้ว่าตัวเองแข็งแรงไม่พอ เธอจึงรีบวิ่งออกไปตามหาคนมาช่วย โชคดีที่เธอไปเจอสองทหารที่อยู่ใกล้ๆ แมรี่เห่าใส่พวกเขาไม่หยุด แต่ทั้งสองคิดว่าเธออยากเล่นด้วย จนกระทั่งแมรี่หยุดแล้วจ้องหน้าพวกเขานิ่งๆ ทั้งคู่จึงเริ่มรู้ว่าต้องมีบางอย่างผิดปกติ แมรี่หันหลังแล้วรีบวิ่งออกไป ทหารทั้งสองก็รีบวิ่งตาม เธอคอยหันกลับไปมองเป็นระยะๆ จนในที่สุดก็พาพวกเขามาถึงบ้านของเจ้าของ เมื่อมาถึงพวกเขาก็พบว่าชายชราและเด็กติดอยู่ข้างใน จึงเริ่มช่วยเหลือทันที ไม่นานก็สามารถดึงทั้งสองคนออกมาได้ หลังจากนั้นไม่นานเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยก็มาถึง แต่รับได้แค่ชายชราและเด็กเท่านั้น สุนัขไม่สามารถขึ้นไปด้วยได้ แม้เด็กหญิงจะร้องขอเท่าไหร่แต่สุดท้ายก็ต้องทิ้งมันไว้ เพื่อนๆว่าแมรี่น่าสงสารไหม